สวัสดีครับ มาพบกับ Zhane Car Spa กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ขออนุญาตส่ง Kia Carnival นะครับ มาดูนะครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งฟิล์มกันรอยครึ่งหน้านะครับเป็นเกรดสอง Bright Series จากทางร้านเรานะครับ ฟิล์มกันรอยตัวนี้ก็จะมีอายุได้ห้าปีนะครับเป็นฟิล์มประเภท ที พี ยู นะครับผมปกป้องรอยได้ดีนะครับผมแล้วก็เวลาแกะไม่ทิ้งคราบกาวนะครับตัวนี้จะเป็นเกรดตัวกลางของทางร้านแล้วนะครับ ติดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝากระโปรงคิ้วนะครับไฟต่างๆนะครับผมกระจังกันชนพวกชิ้นเล็กๆข้างล่างนี้มีทุกชิ้นเลยนะครับมีไปยันหูกระจกเลยแล้วก็มีแก้มด้านซ้ายกับด้านขวา นะครับอันนี้ก็ติดฟิล์มนะครับอ ลองดูครับ หาอะไรต่อไม่เจอนะครับเนียนแนบกับตัวถังรถหมดเลยนะครับผม แก๊ปต่างๆกิ๊บต่างๆนะครับเนียนหมดเลยนะครับ ไฟหน้านี่มีทุกชิ้นนะครับนี่ก็ติดอันนี้ก็ติดอันนี้ก็ติดนะครับตัวสีบลอนๆตรงนี้เราก็ติด ชิ้นนี้ก็ติดนะครับมีทั้งหมดเลยนะครับนี่ติดหมดเลยนะครับ ลามมาทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเราก็ติดนะครับไฟที่เป็นตัวด้านล่างเราก็ติดอีกตรงนี้ส่วนนี้เราก็ติดนะครับลองดูครับ ฟิล์มหมดเลยนะครับผม รอบคันนะครับลูกค้าเลือกเป็นเคลือบเซรามิก เก้า เอช Plus นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีฟิล์มกันรอย Piano Black ต่างๆนะครับที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับลูกค้าก็ติดหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ติดนะครับ สีดำนะครับเวลาติดฟิล์มแล้วจะฉ่ำขึ้นนะครับรอยต่างๆก็จะเกิดขึ้นได้ยากด้วยเพราะว่าสีดำพวกนี้ส่วนมากวัตถุเป็นพลาสติกนะครับ ทำให้การเกิดรอยเป็นได้ง่ายมากๆนะครับลูกค้าหลายๆท่านที่ออกรถมาใหม่ๆก็ปกป้องด้วยการติดฟิล์มนะครับ นี่ แล้วก็มีฟิล์มด้านหลังชายนี่ครับหมดเลยนะครับเป็นจุดที่เวลาเราขึ้นลงหรือขนสัมภาระ จะเป็นรอยง่ายนะครับลูกค้าก็ request มาตอนนี้คาตาก็จัดให้นะครับ ฟิล์มเราก็จะติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะฮะเริ่มมาจากตรงนี้ยาวมาเลยนะ จนมาจบตรงนี้ครับนี่ นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมและคราวนี้มีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับลูกค้าขอฟิล์มกันรอยภายในอ่าจัดให้ครับไม่มีปัญหาเลย อ่าเบ้ามือจับก็ติดนะครับไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะ ในส่วนตรงนี้และส่วนด้านข้างนี้เราก็ติดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูด้านในกันเป็นยังไงบ้างกับภายในคันนี้ ภายในคันนี้ Piano Black ภายในนะครับฟิล์มที่เป็น สีดำที่ต้องติดนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นสองชิ้นนะครับเป็นชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ชิ้นที่สองเพราะว่าด้านข้างเขาจะคาดยาวไปเลยนะครับแล้วก็ลักษณะมีส่วนโค้งสูงนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้ฟิล์มจะต้องแยกชิ้นกันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นเดียวเลยยาวๆนะครับผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเข้าในรถนะครับอ่าจะมีสีดำตรงนี้นะครับที่เป็นคาดยาวไปจนถึงฝั่งคนขับเลยนะครับตรงนี้ก็จะยาวมาก หน้าจอติดนะครับเรือนไมล์พลาสติกสีดำตรงนี้ก็จะคาดยาวไปถึงตรงนู้นเหมือนกันจะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับไม่มีแยกชิ้น ส่วนตรงนี้ก็ครบหมดครับตั้งแต่ปุ่มกดทุกตัวมีฟิล์มกันรอยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่เป็นส่วนสีดำตรงนี้มีหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ติดแยกตัวนี้ก็ติดแยกนะครับนี่ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยแล้วก็ตรงนี้คาดนี้ ก็จะติดหมดทุกส่วนนะครับสีดำตรงนี้ก็ติดนะครับ ตัวนี้ก็จะแยกชิ้นกันหมดเลยสเกลเล็กๆตรงนี้เราเก็บหมดนะครับมีฟิล์มหมดที่เป็นโค้งเอ่อที่เป็นสี่เหลี่ยมกรอบในแล้วก็เคสด้านนอกที่ล้อมนี้ ก็ติดฟิล์มนะครับผม อ่าตรงพวงมาลัยก็ติดนะครับสีดำข้างบนข้างล่างติดหมดนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับตรงนี้ก็ติดให้แล้วก็มีด้านหลังนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเยอะมากส่วนภายในแล้วก็มีการเคลือบน้ำยาพรีเมียมให้นะครับผมทำให้ พลาสติกดำต่างๆนะครับเบาะหรือแผงคอนโซลต่างๆเนี่ยเกิดการ ซีดจางช้าลงนะครับเวลาโดนแดดโดนอะไรก็จะทำให้พลาสติกนั้นยังฉ่ำและมีความสดอยู่ตลอดเวลานะครับอ่าอันนี้คร่าวๆครับมาให้ดูงานกัน สำหรับใครที่สนใจนะครับติดฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินหรือว่าเคลือบเซรามิกนะครับ พ่นกันสนิมก็แล้วแต่ Zhane Car Spa ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผม ใครชอบก็ติดต่อเข้ามาครับสนใจแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาอยากได้ชุดเล็กอยากได้ชุดใหญ่มี budget เท่าไหร่ติดต่อมาครับ Zhane Car Spa จัดให้นะครับผมโอเคงั้นก็ขอจบการรีวิวการส่งรถเพียงเท่านี้นะครับ